การทดสอบของ Toyota Camry Minor Change เส้นทางก็คือออกจากศูนย์ทดสอบ Toyota ที่บางนาขับขึ้นมาที่จังหวัดเชียงใหม่ ระยะทางก็ไกลมากๆนะครับ ก็ประมาณ เก้าร้อย กว่ากิโลเมตร
ลุงหลบเลยลุงลุง
ลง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 อย่าเพิ่งเลี้ยวนะ ผมหนาวจาก Carsideteam ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ มาทดสอบสมรรถนะเจ้า Toyota Camry Minor Change ครั้งนี้เราขอโฟกัสในตัวเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า Dynamic Force โดยมี สอง รุ่นย่อยครับ นั่นก็คือ สองจุดห้า Sport และ สองจุดห้า Premium ส่วนต่าง หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน บาท คุณจะได้อะไร และการขับขี่จะแตกต่างกันมากแค่ไหน เดี๋ยวหนาวเล่าให้ฟังครับ เราขอ recap สิ่งที่เปลี่ยนไปและรวมไปถึงสเปคเครื่องยนต์นะครับสำหรับ Toyota Camry Hybrid ที่เรามาลองขับในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นการ Minor Change ครั้งแรกหลังจากที่เปิดตัวทำตลาดได้ สาม ปี แน่นอนว่ามีการเปลี่ยนทั้งในเรื่องของกระจังหน้า กันชนหน้า ล้อเป็นขนาด สิบแปด นิ้ว ซึ่งต้องบอกแบบนี้ว่า Hybrid ได้เป็นล้อ สิบแปด นิ้วแล้วนะครับ ไม่ได้เป็น สิบเจ็ด นิ้วแล้ว ส่วนด้านท้ายก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็คือกันชนจะมีการปรับลุคให้ดูสปอร์ตขึ้นส่วนภายในห้องโดยสารสิ่งที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือ wireless charger ที่ทุกรุ่นย่อยแทบจะมีเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงตัว Apple CarPlay Android Auto ซึ่งจะแตกต่างกันในเรื่องของไซส์ขนาดจอนั่นเอง ส่วนเครื่องยนต์เราลองในตัว สองจุดห้า คันนี้เนี่ยเป็น สองจุดห้า ลิตร Dynamic Force แรงม้าจะอยู่ที่ สองร้อยเก้า แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ แล้วก็โครงสร้างสถาปัตยกรรมเนี่ยก็เป็น ที เอ็น จี เอ แน่นอนนะครับ ก็เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ใช้แพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ แม้ว่าในงานในเรื่องของวิศวกรรมเนี่ยถ้าพูดแบบภาพใหญ่ๆเนี่ยมันไม่ได้มีการปรับเปลี่ยน แต่ถ้าลงในเชิงของ detail ต่างๆ มีการปรับเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อให้รถมีความเสถียรแล้วก็ซับแรงสะเทือนได้ดีขึ้น โดยที่ทางวิศวกรของ Toyota ในประเทศไทยเนี่ยก็ได้บอกว่าช่วงล่างได้มีการปรับแต่งเพื่อให้มีความลงตัวและเข้ากับล้อขนาดที่ใหญ่ขึ้น อันนี้สำหรับตัวไฮบริดนะครับ นี่คือการ recap ในส่วนของความเปลี่ยนแปลงของ Toyota Camry Minor Change ที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับ และแน่นอนว่าเราขอโฟกัส สอง รุ่นย่อยนั่นก็คือ สองจุดห้า Sport และ สองจุดห้า Premium ซึ่งเราขอเปิดท้ายนั่งคุยกันดีกว่า ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าผมลองขับเนี่ย ผมเป็นกรุ๊ปแรกนะครับสำหรับทริปการทดสอบของ Toyota Camry Minor Change เส้นทางก็คือออกจากศูนย์ทดสอบ Toyota ที่บางนานะครับขับขึ้นมาที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งที่หมายอยู่ที่โรงแรมเรอเมริเดียนนะครับระยะทางก็ไกลมากๆนะครับก็ประมาณ เก้าร้อย กว่ากิโลเมตร ซึ่งก็ออกเดินทางกันตั้งแต่เช้านะครับแล้วก็มีการแวะ จุดพักต่างๆ เพื่อสลับผลัดเปลี่ยนคนขับ ผมก็ได้รับหน้าที่ในช่วงของขับช่วงที่สองนะครับ แล้วก็ช่วงสุดท้าย รุ่นที่ผมได้มีโอกาสลองขับนั่นก็คือรุ่น สองจุดห้า Sport นะครับ ถ้าเทียบรุ่นย่อยที่เป็นตัวโมเดลที่แล้วก็คือ สองจุดศูนย์ จี นั่นเอง ถือว่าเป็นรุ่นเริ่มต้น แล้วก็มีออปชันที่ต้องใช้คำว่ามันก็เพียงพอต่อการใช้งาน แต่ถ้าในแง่ของความเวอร์วังอลังการและความปลอดภัยแบบเต็มสูบเนี่ยต้องบอกแบบนี้ว่าอาจจะไม่เต็มเท่ารุ่นย่อยอื่นๆ อย่างพวกพรีเมียมหรือ อ่าพวกรุ่นไฮบริดนะครับ เพราะว่า Safety Sense ตัวนี้ไม่มี สิ่งที่จะมีให้ก็คือ Blind Spot อาร์ ซี ที เอ นะครับ ล้อ สิบเจ็ด นิ้ว Paddle Shift ไม่มีนะครับ ก็จะเงาเงามือนิดนึง แต่แน่นอนว่าการได้ลองขับรุ่นนี้ก็ถือว่าเราได้รับทราบในเรื่องสมรรถนะ แล้วก็สิ่งที่ทางทีมงาน Toyota โดยเฉพาะคนที่พัฒนา Product คันนี้เนี่ย บอกว่ามันมีความแตกต่างจาก สองจุดศูนย์ จี ในช่วงระยะทางไกลๆนะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่ามันได้สัมผัสถึงความนุ่มนวล นะครับ แม้ว่ายางที่ใช้จะเป็น ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า เอ ก็จริงนะ แต่ว่า พอเราขับทางไกลเรารู้สึกว่ามันซับนุ่มดี แต่ ช่วงด้านหลังจะรู้สึกตึงนิดนึงนะครับ ในจังหวะที่เจอพื้นถนนยางมะตอยเนี่ย มันก็จะอย่างเงี้ย อันนี้เหมือนเหมือนนั่งโยกโยกให้ดู แต่จริงๆคือมันจะมีอาการแบบตึงๆนิดนึงให้รู้สึกนะครับ ถามว่านั่งสบายไหม มีความนั่งสบายขึ้นเล็กน้อย แต่สิ่งที่คุณจะต้องรับให้ได้คือเบาะที่ไม่สามารถปรับเอนได้ มันก็จะมีความชันและหมอนรองศีรษะ ต้องบอกแบบนี้ว่า มันยังจัดไม่ลงตัวเท่าไหร่ ในมุมมองผมเนี่ย เท่าที่ลองนั่งเนี่ยรู้สึกว่ามันดันศีรษะนิดนึง คือหลายคนอาจจะไม่ได้ซีเรียส และบางคนอาจจะมองว่าก็ศีรษะผมไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น อันนี้ขึ้นอยู่กับสรีระแต่ละคนนะ แต่หมอนรองศีรษะจะมีความดัน เวลาที่นั่งไกลๆแล้วเราต้องการนอนเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราจะต้องนอนแล้วเราต้องมาหาช่องกลาง ก็คือมันจะมีหมอนรองตรงที่เรานั่งกับหมอนกลาง เราต้องนั่งช่องตรงเนี้ยเพื่อให้เกิดความสบาย ซึ่งเรามี insert นะฮะ เรามี insert แปะไว้เลย คือรู้เลยว่ามันมันยังมีความไม่สบายอยู่ ในส่วนของตำแหน่งผู้ขับขี่เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันมีความสูงแปลกๆนะ อันนี้อาจจะอยู่ที่สรีระแต่ละคนสรีระแต่ละคนอ่ะอย่างผมเนี่ยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรหุ่นไซส์ เอ็กซ์ แอล ตอนต้นนะครับ มันรู้สึกว่ายังสูงไปนิดนึงนะครับ ทั้งนั้นที่เบาะเนี่ยเรากดต่ำสุดๆละ มันก็ยังรู้สึกว่าสูงนะครับ แต่ว่าอันนี้มันขึ้นอยู่กับสรีระแต่ละคนนะ ถ้าพูดกันจริงๆในแง่ของการขับขี่ในแง่ของ position ก็คือตำแหน่งการขับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งคันเร่ง พวงมาลัยเกียร์ถือว่าใกล้มือ แล้วก็ค่อนข้างที่จะดู sporty นะครับ ส่วนการขับขี่ต้องยอมรับว่า สองจุดห้า Sport นั้นทำได้เกินคาดนะ มันมีความกลมกล่อมนะครับ อาจจะด้วยเรื่องของยางล้อที่เป็น สิบเจ็ด นิ้ว แก้มก็หนาหน่อย เวลาเจอพวกรอยปะอะไรต่างๆ นานาผิวถนนที่เป็นแนวดาวอังคารก็ถือว่ายังรับได้ นะครับ ส่วนเครื่องเนี่ย ไม่ต้องสืบครับ สองจุดห้า Dynamic Force เนี่ยมันเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แรงเคี่ยน กดปุ๊บมาปั๊บไหล นิสัยของเครื่อง สองจุดห้า ตัวนี้และเป็น เอ็น เอ ด้วยนะ ก็คือไม่มีระบบอัดอากาศอะไรแต่อย่างใด มันก็ยังคงให้สมรรถนะได้ดี การขึ้นเขาก็เห็นได้ชัดว่าแตะคันเร่งส่งไปนิดนึงมันก็ไปได้แล้วนะครับ การทำงานของเกียร์ถือว่าไวมาก แม้ว่าคันนี้จะไม่มี paddle shift ซึ่งก็จะรู้สึกเหงามือหน่อย แต่โอเคยังดีที่คันเกียร์มีโหมดบวกลบให้เล่นนะครับ ถือว่าทำงานได้ไวนะ การทดเกียร์อะไรต่างๆนานาถือว่าเร็วมากๆ ต้องยอมรับเลยว่าเครื่องกับเกียร์ในชุดนี้เนี่ยยอมรับเลยว่าเฮ้ยมันเจ๋งจริง และขับสนุก การที่ Toyota ตัดเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ออกเนี่ย เพราะว่าได้ไปเก็บผลสำรวจจากลูกค้า แล้วลูกค้าบอกว่าการที่เขาซื้อรถ fleet เนี่ย สองจุดศูนย์ เขาพบว่าสมรรถนะและเทคโนโลยีเนี่ยโอเคมันก็เป็นเทคโนโลยีเก่าด้วยส่วนหนึ่ง อีกส่วนก็คือในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองด้วย ซึ่งก็ต้องยอมรับว่า สองจุดศูนย์ นั้นกินน้ำมันพอสมควร พอมาเป็น สองจุดห้า ได้อะไรบ้าง เทคโนโลยีใหม่นะครับ แรงขึ้นและประหยัดน้ำมันขึ้น ในทริปนี้เนี่ยเราวิ่งกันเนี่ยต้องใช้คำว่าหลายเท้านะ ตัวเลขออกมาก็จะอยู่ประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งนี่คือตัวเลขที่ปรากฏอยู่บนมาตรวัดนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เป็นการทดสอบจริงจังนะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะยืมมาทดสอบอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเราอาจจะเน้น สองจุดห้า ตัว Dynamic Force เป็นหลักนะครับ ส่วน สองจุดห้า Premium คันที่เรามาลองขับในวันนี้เนี่ยโอเค ออปชันมันอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับ มีซันรูฟมาให้ มีของหลายอย่างเพิ่มขึ้นมา และแน่นอนล้อเป็นขนาด สิบแปด นิ้ว ซึ่งเป็นล้อที่โตขึ้นด้วย เราก็เลยใช้อย่างนี้ดีกว่าว่า เดี๋ยวเราลองขับวิ่งเล่นในเมืองเชียงใหม่ ดูซิว่า สองจุดห้า Premium Feeling เป็นอย่างไร สาม สอง หนึ่ง ไป ร้อย นี่คือสิ่งที่นิสัยใน Camry สองจุดห้า Dynamic Force เนี่ย เมื่อคุณจ่ายเงินไปแล้ว คุณจะพบสิ่งนี้แน่นอน มันเร็วขึ้นชัดเจน ต้องยอมรับเลยว่ามันเร็วขึ้น มันแรงขึ้น ชัดเจน คือถ้าเทียบกับ สองจุดศูนย์ จี นะ ชัดเจนเลย มัน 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 มันเห็นได้ชัดเลยว่ามันแรงแล้วมันเร็วขึ้นนะครับ คันนี้เนี่ย อย่างที่เราบอกไปช่วงก่อนที่เราจะลอง ศูนย์ถึงร้อยเนี่ย ก็คือว่าคันนี้มันจะมี Safety Sense ซึ่ง Safety Sense เนี่ย ก็จะเป็นเซตเดียวกันกับตัว ซี เอช อาร์ เอ็ม วาย ปัจจุบัน แล้วก็ Corolla Altis นะครับ คือตัวประคองเลนเนี่ย ก็คือ Lane Departure Warning เนี่ย มันจะมาครบเซตเลย มันไม่ใช่แค่การเตือนออกนอกเลนอย่างเดียว มันยังตบให้รถอยู่กลางเลนนะครับ ซึ่งโดยปกติมันก็จะมีดึงพวงมาลัยกลับอยู่แล้ว แต่นี่คือเหมือนจะประคองให้อยู่กลางเลนเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามา แล้วก็ Adaptive Cruise Control นะครับ ซึ่ง Toyota เรียกว่า Dynamic Radar Cruise Control เนี่ย ก็เป็น Full Speed ละ ไม่ได้เป็นในลักษณะคือแปรผันอย่างเดียว โดยรุ่นก่อนนั้นเนี่ย มันจะแปรผันพอความเร็วต่ำกว่า สามสิบ ระบบจะยกเลิกทันที แต่ตัวเนี้ยทุกความเร็ว ทุกย่านความเร็วทำงานหมดแล้วนะ ส่วน ส่วนตัวเตือนกันชนด้านหน้ายังคงมีมาให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาเลยก็คือตัว ไอ ซี เอส with อาร์ ซี บี นะครับ ก็คือมันเป็นตัว ป้องกันเวลาที่จอดรถแล้วเกิดพุ่งชนนะครับ มันก็จะมีการช่วยเบรกให้ แล้วก็ยังมีส่วนที่เพิ่มเข้ามาอีกก็คือเตือนกันชนด้านหลังพร้อมช่วยเบรก อ่า ก็คือจะคล้ายๆ อาร์ ซี ที เอ นี่แหละ แต่ว่าพอเวลาที่มีรถ ผ่านตัดเข้ามาด้านหลังปุ๊บ มันก็จะเบรกให้โดยอัตโนมัตินั่นเอง อ่ะ เราลองเข้าเส้นชุมชนดู เราก็จะลดความเร็วลงนะครับ เพื่อ แน่นอนรักษากฎจราจร สอง ก็คือเราจะได้รู้ว่าพอเราขับ วิ่งถนนชุมชนเนี่ย โอเค พื้นถนนเป็นอย่างไร นะ พออย่างช่วงวิ่งตะเกียที่เราวิ่งกันเร็วๆเนี่ย เรารู้สึกได้เลยว่า มันจะมี ความตึงๆให้รู้สึกอยู่ แต่มันไม่ได้แบบตึงแบบจนแข็งมากอ่ะ คือมันมีความ เพิ่มขึ้นมาจากตัว สองจุดห้า Sport นะ พอมันเพิ่มขึ้นมาจาก สองจุดห้า Sport มันกลายเป็นว่า คนที่ชอบขับรถเนี่ย น่าจะถูกจริตมากๆ น่าจะแฮปปี้ นิสัยช่วงล่างแบบนี้ แต่แน่นอนถ้าคนที่ถามหาความสบายอาจจะ ส่ายหัวนิดนึงนะครับ อาจจะมีบ่นๆด้วยแหละ แต่พอถาแต่พอขับช้าๆ รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบ เครื่อง สองจุดห้า มันก็ไม่ได้แย่นะ คือหลายคนคิดว่าโอ้พอขับช้าๆเนี่ยเครื่องมันจะรู้สึกแบบว่าหนักๆหรือเปล่า เอาจริงๆไม่ ไม่ได้รู้สึกแบบ อืดแต่อย่างใด คนนั่งหลังเป็นไงบ้างครับ
ดีด
ดีดใช่ไหมฮะ
แต่ก็สบายอยู่ ไม่แย่มาก
เอ่อ พวงมาลัยเนี่ย คือน้ำหนักพวงมาลัยเหมือนกับรุ่นที่แล้วเลย คือผมรู้สึกว่ามันยัง คือยังคงประทับใจอยู่อะ มันไม่ได้ไปปรับ อะไรเยอะ คือมันยังคงความ smooth สไตล์แบบ ที เอ็น จี เอ ก็คือ คือ นับตั้งแต่ที่ Toyota ทำ ที เอ็น จี เอ มา setting พวงมาลัยของ ของรถในแพลตฟอร์มเนี่ย มันทำมาดี มันทำมาดีขึ้น โอเค มันอาจจะมีความแบบ ตึงๆมือหน่อย แต่ไม่ได้ ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าต้องออกแรงเยอะ ก็ถือว่าขับได้ การ response คันเร่งเนี่ย อ่ะ ปึ๊บ การ response คันเร่ง อ่ะ จุ่มไปนิดนึง มันก็ไวนะ อันนี้ยกแล้วจุ่ม มันก็ มันก็ไปเรื่อยๆ
ลุงหลบเลยลุงลุง
ลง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 อย่าเพิ่งเลี้ยวนะ รถแพงด้วย ถึงแล้ว เรียบร้อยสำหรับการลองขับ อาจจะไม่ได้เยอะนะ เพราะว่าด้วยเวลาด้วยด้วยเวลาที่จำกัด แต่ถามว่ามีตังจัดไหม เฮ้ย ชอบ ชอบ สองจุดห้า Premium อย่างนี้มันก็มี Paddle Shift หากจะให้สรุปเบื้องต้นนะครับสำหรับ Toyota Camry สองจุดห้า นะครับใน line up ของเครื่องยนต์เบนซินเพียวๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น สองจุดห้า Sport หรือแม้กระทั่ง สองจุดห้า Premium บอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าส่วนต่าง หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน บาทเนี่ยคุณจะจ่ายเพิ่มเพื่อไปเอาออปชั่นแล้วก็ความปลอดภัยที่เต็มระบบ หรือคุณจะเก็บเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน บาทไว้ไปเสริมอย่างอื่นอ่ะอันนี้คือแล้วแต่คนนะแล้วก็อยู่ที่การใช้งานของคุณเป็นหลัก ถ้าคุณเน้นใช้งานทั่วๆไปเลย คุณไม่ได้ต้องการที่จะ ไปบวกกับใคร หรือแม้กระทั่งคุณต้องการใช้เป็นรถในการทำงานนะครับ ก็ต้องบอกว่า สองจุดห้า Sport ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ คุ้มค่านะ ถ้าในมุมของคนที่กำลังจะซื้อ D segment มาใช้นะครับ แต่แน่นอนว่าบางคนมองว่าของที่ สองจุดห้า Sport ให้มันยังไม่เร้าใจอ่ะ เติมไปอีก หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน บาท ก็เป็น สองจุดห้า Premium ซึ่งสิ่งที่มันจะแตกต่างเลยคือช่วงล่างที่มันจะมีความแข็งขึ้นมานิดนึง ด้วยล้อที่โตขึ้นนะครับ อันนี้เราต้องยอมรับว่าพอล้อโตขึ้นการซับแรงสะเทือนมันก็จะแข็งและตึงขึ้น นิดนึง ณ เวลานี้ก็ต้องยอมรับว่าการปรับอุปกรณ์ของ Camry Minor Change รอบนี้เนี่ยถือว่า ใส่รายละเอียด detail แล้วก็เกลี่ยออปชันได้ดีขึ้นนะครับ จากเดิมเนี่ยที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะไปกองอยู่ไฮบริดหมด มาคราวนี้เนี่ย เริ่มเฉลี่ยมาที่รุ่นเบนซินละทำให้ลูกค้าสามารถตัดสินใจได้ง่ายยิ่งขึ้น บางคนไม่ต้องเก็บเงินเยอะไม่ต้องใช้งบเยอะ เพื่อที่จะไปคว้าระบบความปลอดภัยแบบเต็มๆ ซึ่ง Toyota ตอนนี้มีมาให้แล้วนะครับในตัวเบนซิน สองจุดห้า Premium นั่นเอง หรือแม้กระทั่งในเรื่องของสมรรถนะที่ต้องบอกว่ามันยังคง ขับสนุก แล้วก็ให้ความมั่นใจในการขับขี่ได้ อาจจะติดในเรื่องของความสบายในการนั่งตอนหลังนิดหน่อยนะครับ ซึ่งเอาจริงแล้วอ่ะ สองจุดห้า Premium ผมอยากให้มันมีตัวเบาะปรับตำแหน่งด้านหลังอ่ะ คือสามารถเอนหลังได้เพิ่มเข้ามาจะดีมาก คืออาจจะไม่ต้องถึงขั้นแบบ เหมือนตัว สองจุดห้า Hybrid Premium Luxury อย่างน้อยๆ ขอให้มันมีปุ่มปรับเอนหลังหน่อยก็จะดี แล้วมันก็จะดูน่าซื้อขึ้นนะ แล้วก็คนที่ชอบนั่งหลังจะรู้สึกสบายขึ้นนั่นเอง แต่ทั้งนี้อาจจะยังสรุปอะไรมากไม่ได้ เพราะว่าเนื่องด้วยระยะเวลาที่จำกัดนะครับ เราอยู่กันเอาเข้าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราขับกันทางยาวๆเนี่ยหมดไปหนึ่งวันละ และในวันนี้ที่เรามาถ่ายเนี่ยเรามาถ่ายกันแต่เช้ามากเลย ฉะนั้น เราต้องรอวันที่โตโยต้าเขาปล่อยให้สื่อมวลชนได้ทดสอบ เขาเรียกว่าปล่อยรถให้สื่อไปทดสอบกันอย่างเต็ม steam เนี่ย เดี๋ยวพอถึงเวลานั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่ากันอีกทีหนึ่งว่าเป็นอย่างไร แต่บอกได้เลยว่าไอ้ทริปเนี่ยก็ก็ยาวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย กลายเป็นว่าเอ๊ะคอนเทนต์มันจะดูซ้ำซ้อนไหมเอาเป็นว่าเดี๋ยวพอวันที่เรายืมเดี่ยวมาจริงๆ เดี๋ยวเราจะมา เจาะกันอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นอย่างไรและการใช้งานในเมืองเป็นอย่างไรนะครับสำหรับ Toyota Camry ส่วนใครสนใจก็ลองไปดูคันจริงและไปลองขับกันได้ที่โชว์รูม Toyota ทั่วประเทศนะครับ และนี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทางของ Carsideteam นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในรถคันต่อไปครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องยานยนต์ ติดตามได้ที่ Carsideteam ทั้ง Facebook Carsideteam กดไลค์ กด See First เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในโลกยานยนต์ YouTube Carsideteam Channel กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถใหม่ทุกสัปดาห์ และเว็บไซต์ carsideteam dot in dot th.